ใครที่สนใจธุรกิจแฟรนไชส์วันนี้ออมสินเปิดให้กู้สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพธุรกิจแฟรนไชส์ในวงเงิน หนึ่งแสน บาท รายละเอียดทั้งหมดต้องติดตามในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยมีสินเชื่อดีๆจากธนาคารออมสินจะมาแนะนำค่ะ สินเชื่อนี้คือสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ ซึ่งไม่ใช่สินเชื่อใหม่ เพราะเขาได้เริ่มเปิดให้ขอกู้ในช่วงปลายปี หกสี่ และมีหลายคนได้ขอกู้ไปบ้างแล้ว ในวันนี้อ้อยจะมาแนะนำสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ ที่เกี่ยวกับธุรกิจแฟรนไชส์ค่ะ ซึ่งธนาคารออมสินได้ร่วมมือกับเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์กว่า ห้าสิบเจ็ด แฟรนไชส์ใน ห้าสิบเจ็ด แฟรนไชส์นี้ก็จะมีทั้งธุรกิจอาหารเครื่องดื่ม ธุรกิจบริการ สถาบันกวดวิชาร้านค้าปลีก โดยมีราคาเริ่มต้นที่ สามพัน บาทขึ้นไปค่ะ และถ้าหากตอนนี้ท่านมีความสนใจเกี่ยวกับธุรกิจแฟรนไชส์ให้ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสิน และอ้อยจะวางลิงก์ไว้ให้เพื่อให้ท่านสะดวกในการค้นหา และเมื่อท่านเข้ามาแล้ว ท่านก็จะเจอกับธุรกิจแฟรนไชส์ต่างๆก็ให้ท่านค่อยๆเลื่อนดูข่าวว่าสนใจแฟรนไชส์ตัวไหน แล้วให้ท่านติดต่อกับเจ้าของแฟรนไชส์โดยตรง เพื่อสอบถามรายละเอียดของแฟรนไชส์ค่ะ โดยคนที่ผ่านคุณสมบัติก็สามารถนำใบผ่านสิทธิจากเจ้าของแฟรนไชส์ไปยื่นกู้สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ เพื่อเอาไว้เป็นทุนสำหรับการสร้างอาชีพค่ะ ซึ่งวงเงินที่ให้กู้สำหรับคนที่ทำธุรกิจแฟรนไชส์จะให้กู้ไม่เกินคนละ หนึ่งแสน บาท และไม่ต้องใช้คนหรือหลักทรัพย์ค้ำประกัน ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ให้ผ่อนชำระสูงสุดไม่เกิน ห้า ปีหรือ หกสิบ งวด โดยที่ท่านไม่ต้องชำระเงินต้นและดอกเบี้ยใน หก งวดแรกค่ะซึ่งตอนนี้ก็ยังพอมีเวลาค่ะ ท่านสามารถสมัครได้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน หกห้า และสำหรับเอกสารที่ท่านต้องเตรียมก่อนขอกู้ ก็จะมีบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สัญญาธุรกิจแฟรนไชส์ตัวจริง และเอกสารประมาณการรายรับรายจ่ายของธุรกิจแฟรนไชส์ ซึ่งสามารถกดที่ลิงก์สีน้ำเงิน เพื่อดูตัวอย่างการทำรายรับรายจ่าย ท่านไม่ต้องเขียนขึ้นมาใหม่ค่ะ เขาจะมีแบบฟอร์มให้ท่านกรอก และสิ่งสุดท้ายที่ต้องเตรียมคือรูปถ่ายหน้าร้าน ในข้อนี้ถ้าท่านไม่มีรูปถ่าย ท่านก็ไม่ต้องแนบเอกสาร และเมื่อเอกสารทุกอย่างครบแล้ว ขั้นตอนต่อไปให้ท่านเข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ของธนาคารออมสินก่อนค่ะ ซึ่งท่านจะต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว ที่อยู่ปัจจุบัน ที่อยู่กิจการ ประเภทการดำเนินกิจการ พร้อมทั้งไฟล์เอกสารที่เกี่ยวข้องและสุดท้ายให้ท่านเลือกสาขาของธนาคารออมสิน ที่อยู่ใกล้ร้านค้าของท่าน หรือสาขาที่อยู่ใกล้กับที่อยู่ปัจจุบัน พร้อมทั้งเลือกวันที่ที่ท่านสะดวกเข้าไปยื่นเอกสารที่สาขา และก่อนที่ท่านจะกดปุ่มลงทะเบียน ให้ท่านยืนยันตัวตนโดยให้เลื่อนลูกศรมาทางขวามือ ให้จิ๊กซอว์สองอันประกบกันก็เป็นอันเสร็จค่ะ และให้ท่านกดที่ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ว่าท่านได้ยอมรับว่าข้อมูลที่ท่านกรอกถูกต้องและเป็นความจริง และยอมรับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของธนาคาร แล้วกดปุ่มลงทะเบียนค่ะ ระบบจะแจ้งว่าท่านได้ลงทะเบียนสำเร็จ ถ้าท่านลงทะเบียนไปแล้วแต่ไม่สำเร็จ ให้ท่านติดต่อธนาคารออมสิน เพื่อลงทะเบียนที่สาขา และหลังจากลงทะเบียนสำเร็จ ให้ท่านนำเอกสารไปยื่นตามวันเวลาที่สาขาที่ท่านได้นัดไว้ค่ะ และอ้อยก็หวังว่าคลิปนี้ คงจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่สนใจอยากจะลงทุนในธุรกิจแฟรนไชส์เพื่อให้ท่านได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจมากขึ้นค่ะ แล้วพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ